หลังจากที่เราเสียบปลั๊กเครื่องแล้วนะครับ ให้กดปุ่มเปิดสวิตช์นะครับผม เราจะสังเกตเห็นว่าหน้าเครื่องนะครับ หลักๆเราจะใช้งานจากมุมขวาตรงนี้นะครับ ซึ่งฝั่งขวาจะมี หนึ่ง ขีดกับ สอง ขีดนะครับสำหรับตัว หนึ่ง ขีด เมื่อเราสับสวิตช์ไปตัวเครื่องจะทำการดูดเองอัตโนมัติเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว สอง ขีดนะครับ เครื่องจะทำงานต่อเมื่อเราปิดฝาลงมาเท่านั้นนะครับผม ถ้าฝาเปิดอยู่เครื่องจะหยุดทำงานทันทีนะครับสำหรับการใช้งานนะครับ เวลาเราเอาสินค้าใส่ถุงเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราใส่เข้ามาในบริเวณช่องตรงนี้นะครับผม ตรวจสอบให้ตัวถุงเรียบเสมอกับตัวเครื่องนะครับ ถ้าเราปรับสวิตช์มาที่ สอง ขีดนะครับ เวลาเราปิดฝา ตัวเครื่องจะดูดอัตโนมัตินะครับ ให้เรากดช่วยเขาลงไปนะครับ เมื่อดูดแล้วเราจะเห็นว่าแถบสีแดงตรงนี้เขาหายไปนะครับ ซ้ายสุดคือ max ถ้าแถบสีแดงหายไปหมด ตัวนี้คือเป็นการดูดที่แน่นที่สุดนะครับ เมื่อเราได้แรงดูดที่แน่นที่สุดแล้ว ให้เรากดปุ่มสวิตช์สีแดงนะครับ จะมีไฟสีแดงติดนะครับ แปลว่าตัวเครื่องกำลังทำการซีลอยู่ครับ เมื่อเครื่องซีลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวเครื่องจะเงียบนะครับ ตอนนี้ทั้งหมดจะเป็นสูญญากาศไม่สามารถเปิดฝาได้นะครับ วิธีคลายให้กดปุ่มสีแดงนะครับ ตัวเครื่องจะปล่อยลมออก เราจะเห็นว่าแถบสีแดงวิ่งกลับมาเต็มเหมือนเดิมนะครับผม เราก็จะได้สินค้าที่ vacuum seal เรียบร้อยในลักษณะนี้นะครับสำหรับตัวที่หมุนอันนี้นะครับที่เราเห็นนะครับจะมีเลขหนึ่งถึงเลขสิบนะครับ อันนี้เป็นระยะเวลาของการซีลนะครับ ยิ่งเราใช้ถุงหนาเท่าไหร่ให้เราปรับตัวเลขสูงเท่านั้นนะครับผม เบื้องต้นถ้าเป็นถุงปกติเราอาจจะใช้ประมาณเลขสามหรือเลขสองก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนไปใช้พวกถุงฟอยล์เราอาจจะต้องเพิ่มตัวเลขขึ้นมาจน ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หรือ สิบ แล้วแต่ความหนาของถุงหรือชนิดของถุงที่เราใช้งานครับ